เดี๋ยววันนี้นะครับ มาพอดีพี่สาวนะครับขาย พวกกับข้าวนะครับ ทำแกงขายอะไรมีในคล้ายๆตั้งร้านนะครับแล้วก็ อยากให้ทำไอ้มอเตอร์ไล่แมลงวันนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ ว่ามันจะเป็นลักษณะไหนนะครับก็คือที่ไปดูใน ตาม YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีประมาณ มี2นะครับมี2อย่างก็คือเป็นมอเตอร์ มอเตอร์ส่ายของพวกพัดลมนะครับไออะไรนะมอเตอร์ซิงโค ไนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือใช้ไฟ220นะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็มอเตอร์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกมอเตอร์ที่ใช้ไฟ5โวลต์ใช้กับที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เท่าที่ดูก็คือเจ้าตัวมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ตัวเล็กใช้กับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ก็คือ ความเร็วรอบ มาเร็วนะครับจะเร็วมากเลยนะครับแล้วก็ เจ้ามอเตอร์พวกนั้นก็จะเป็นมอเตอร์ DC นะครับ ก็คือมันจะต้องมีแปลงถ่านนะครับ ก็คือความเร็วรอบมันอาจจะเร็วไปนะครับเพราะว่าผมดูแล้วมันหมุนติ้วเลยนะครับส่วน เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นมอเตอร์ส่ายพัดลมนะครับมอเตอร์ส่ายพัดลม ความเร็วที่ผมดูมาหลายๆหลายๆรุ่นนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ส่ายโดยทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 5-6 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็อาจจะมี70รอบต่อนาทีนะครับผมเทียบระหว่างเจ้าตัว70รอบกับเจ้าตัว5-6 รอบ 5-6 6 รอบนี่ก็คือช้าไปนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเวลาหมุนปุ๊บ แมลงวันมันก็มาเกาะใหม่กว่าจะมาอีกรอบนึง มันก็บินตอนตัวผู้หรือว่าเชือกฟางนะครับที่ใช้ปัดนะครับมันก็บินไปแล้วพอฝ่าจะถึง ครบรอบที่เชือกฟางมามันก็กลับมาใหม่นะครับ ส่วนเจ้าตัว70รอบต่อนาทีอันนั้นก็คือเร็วนะครับเร็ว เร็วไปนะครับอันนั้นมันเหมือนว่าเร็วไปถ้าเกิดเวลาคน มาซื้อของหรืออะไรเนี่ยมันเหมือนว่า <laughs> อาจจะเวียนหัวนิดนึงมันเร็วนะถ้าเกิดทำผู้ใหญ่ๆด้วยแล้วนะครับส่วน ที่ผมดูนะครับแล้วก็ประมาณเอาก็คือน่าจะอยู่ราวๆสัก20ถึง30รอบต่อนาทีนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับก็อยู่ที่ประมาณ30รอบนะครับ30รอบต่อนาทีนะครับ220โวลต์ถึง244วัตต์นะครับ ก็เป็น มอเตอร์สายของ พวกพัดลมนะครับ ก็สั่งมาทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ จะมาเหมือนว่าทำเป็นกรอบของมันนะครับแล้วก็เอาไปแขวนกับเจ้าตัว ร้านหน้าร้านนะครับว่าจะแขวนอะไรยังไงต่อ ก็เหมือนต้องทำใบออกแบบไปนะครับส่วน เดี๋ยวผมลอง test นะครับ test ไอ้เจ้าตัว มอเตอร์ตัวนี้ให้ดู ครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับ นะครับ ก็คือเท่าที่สังเกตก็คือมัน ไม่ช้าไปนะครับแล้วก็ไม่เร็วไปครับก็คือประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวมอเตอร์ตัวนี้ มันมีความร้อนของมันนะครับ เท่าที่ผมได้เปิดทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับที่เปิดทิ้งไว้มันตัวที่ตัวมันจะร้อนนะครับ ร้อนผมไม่แน่ใจว่ามันร้อนโดยปกติมันหรือเปล่านะครับเพราะว่า ซื้อมานะครับซื้อมาหลายขนาดหลายไซส์นะครับแล้วก็เหมือนว่าเปิดทิ้งพร้อมกันทั้งหมดเลย ทุกตัวร้อนเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ร้อนจนจับไม่ได้นะครับก็คือ จับที่ตัวเนี้ย มันจะมี ความร้อนจำเพาะของมันนะครับ ก็คือร้อนจับนี่รู้เลยว่าร้อนแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจับไม่ได้เลยก็คือ รู้สึกว่าร้อนนะครับก็ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปกติของมันหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ว่ามันอยู่ในพัดลมเราไม่ได้ไปจับอะไรมันคือไปเป็นเฟืองสายของพัดลมปกติอยู่ในตัวครอบของมันนะครับ แต่เมื่อเราไปซื้อมาเป็นตัวเปล่าๆอย่างเงี้ยแล้วลองจับดู เปิดไปสักครึ่งวันเงี้ยก็รู้ว่ามันร้อนนะครับ แต่มันอาจจะร้อนโดยปกติของมันนะครับเพราะว่า ซื้อหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบช้ารอบปานกลางรอบเร็วก็คือร้อนเหมือนกันหมดนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นปกติของมันนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมเอาปลั๊กออกก่อน ส่วนการที่ว่าจะใช้เนี่ยที่ผม มองคร่าวๆนะครับมองคร่าวๆแล้วจะ เหมือนว่าทำนะครับคิดไปทำไปก็คือ ผมจะเอาเจ้าตัวนี้ ใส่เข้าไปใน เจ้าฝาครอบอุด PVC 2 นิ้วนะครับเพราะว่าที่แรกที่ผมไปหาก็คือผมว่าจะ หาวิธี เอากรอบอะไรเพื่อจะไปใส่มันให้ได้เพื่อจะให้พอดี พอดีไปสวมกับเจ้าท่อ2 นิ้วนะครับท่อ PVC 2 นิ้ว นะครับ และมันรู้สึกว่ามันจะใกล้เคียง มันเกือบจะพอดีเลย อาจจะรวมนิดหน่อย อันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ แล้วก็เมื่อ เรา ได้กรอบ นี่เสร็จปุ๊บแล้วเราจะทำไงเพื่อปิดตูดมันนะครับ ปิดตูดเพื่อไม่ให้อะไรลงไปนะครับ แล้วก็จะต้องมีสายไฟจ้ำอยู่ในนี้นะครับ ผมก็เลยไป มองหาเจ้าตัวครอบอุด PVC นะครับ ครอบอุด PVC 2 นิ้วนะครับ อันนี้ครอบ 2 นิ้ว อันนี้ท่อ 2 นิ้วนะครับ ตัดท่อนะครับ ตัดท่อให้ความหนาใกล้เคียงกับเจ้าความหนาของมอเตอร์นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ แต่มันจะเข้าไปไม่ได้เพราะมันติดปีกนะครับ ติดปีก 2 อัน ก็คือเดี๋ยวจะคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็คิดไปทำไปไม่รู้ว่า มันทำอะไรยังไงสำหรับไอ้มอเตอร์ไล่แมงวัน แต่รู้ว่ามันต้องหมุนช้าๆแล้วก็มีพู่แค่นั้นนะครับ ก็คือลักษณะนี้ปุ๊บ นี่นะครับ ก็คือเดี๋ยวเจ้าตัวนี้กับเจ้าตัวครอบอุดเนี่ย ผมจะต้องใส่กาวนะครับ ใส่กาว PVC เพื่อให้มันติดอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็นะครับใส่มอเตอร์ มอเตอร์จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวจะต้องเจาะรูนะครับเดี๋ยวผมจะซูมนะครับ แล้วผมจะต้องเจาะรูนะครับ2อันนี้ นะครับ หลังจาก PVC 2ชิ้นนี้ติดกันแล้วปุ๊บ เจาะรูเล็กๆ ตรงไอตัวยึดหูยึดมอเตอร์นะครับ2ตัวนี้เพื่อที่จะยึดให้มอเตอร์ติดกับ PVC นะครับ ก็คือยึดมอเตอร์เสร็จปุ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวซูมออกแป๊บหนึ่งนะครับ สมมุติว่ายึดติดกันแล้วนะครับ ด้านล่างที่เป็นตัวหมุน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 จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ข้างในก็จะตันอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้องมีรู2รูนะครับ รูแรกนะครับ เป็นรูสายไฟออกนะครับ เฉพาะว่าสายไฟเจ้ามอเตอร์ตัวนี้ มันต้องอยู่ด้านในนี่รอยจ้ำรอยอะไรของสายไฟกับสายไฟที่เราจะไปเสียบปลั๊ก จะอยู่ในกรอบนี้นะครับ พออยู่ในกรอบนี้ปุ๊บ ก็จะมีอีกรูหนึ่งนะครับ รูตัวนี้จะเป็นรูแขวน ผมจะใช้ เส้นอลูมิเนียมเส้นนะครับ มันเป็นอลูมิเนียมเส้นกลมๆนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ราวๆสัก ครึ่งเซนนะครับ เจาะมานะครับ เจาะขึ้นมา แล้วก็แล้วแต่ว่าเราเอาจะไปแขวนกับอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มันก็จะคล้ายๆว่าไปกับสายไฟด้วย เอาสายไฟพันเจ้าตัวอลูมิเนียมนี่แหละเข้าไปนะครับ ก็คือไปแขวนแล้วก็ไปเสียบปลั๊กใช้นะครับ ก็คือที่คิดไว้นะครับ ที่คิดไว้ก็คือคร่าวๆก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือสามารถเจาะยึดแล้วก็ เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนมอเตอร์ได้ถ้าเกิดมาภายหลังว่ามอเตอร์มันเสียเราก็จะมีโครงของมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเสียเราก็ไปซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนที่หลังส่วน เจ้ามอเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ผมอธิบายแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวผม นี่ นะครับมอเตอร์นะครับมันมีรู อยู่ที่แกนนะครับ นะครับมอเตอร์นี่ มันมีรูอยู่ที่แกนรูทะลุนะครับ แล้วก็ มีรูตรงกลางนะครับ รูตรงกลางนี้มีน็อตนะครับน็อตใส่ได้นะครับ น็อตนี่น่าจะเป็น M4 นะครับน็อต M4 ขันไปปุ๊บ มันก็จะทะลุแกนลงมานะครับเราก็เอาลวดนะครับ ลวดก็ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ราวๆสัก2 มิลนะครับประมาณสัก2 มิลถึง3 มิลนะครับเพราะว่ารูมันใส่ได้รูนี่น่าจะราวๆสัก3 มิลนะครับ ก็คือเอาลวด นะครับลวดแหย่ไปปั๊บ แล้วแต่เราออกแบบเลยตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าถ้าเกิดเอาลวดแหย่ไปใน รูนี้ปุ๊บเราขันน็อตตัวนี้ปุ๊บมันก็จะมาบีบลวดให้อยู่กับที่นะครับ พอสมมุติว่าเราได้ลวดนะครับ เราได้ลวดปุ๊บ เราก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า เราจะดัดให้มันยาวแค่ไหนแล้วเราก็เอาไปใส่พู่นะครับแล้วเราก็แค่เอาตัวนี้ไปแขวนแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะครับ ส่วนเจ้าตัวบางทีบางร้านก็ เหมือนที่แขวน ยาวบ้างสั้นบ้างก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าบางทีเราเจ้าตัวอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมที่เราเจาะเพื่อจะแขวนปุ๊บ จะยาวนะครับจะยาว ยาวมากยาวน้อยก็เดี๋ยวเราเอาไปต่อที่หลังได้นะครับแต่ว่าบางทีบางร้านไอ้เจ้าตัวนี้มันก็รู้สึกว่า2นิ้วนี่ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับถ้าเอาลงไปใกล้ๆถาดมันก็เหมือนว่าไปกวนนะครับกวนสายตานะครับเราก็ ต่อนะครับลวดนี่ลวดไอ้ลวดที่เราแหย่ไปปุ๊บนะครับ เราก็ไว้หางยาวๆนะครับลวดไว้หางยาวๆปุ๊บเราก็พับทบมานะครับ พอทับปุ๊บมันก็จะเป็นยาวๆนะครับเป็นยาวๆแล้วเราค่อยไปบานข้างล่างอีกทีหนึ่งตอนนี้มันก็จะเป็นแค่เส้นลวดเส้นเดียว วิ่งลงมานะครับแล้วก็ไปหักศอกหัก92อันด้านล่างปุ๊บแล้วก็ใส่พู่เจ้าตัวนี้เราก็แขวนขึ้นไว้สูงๆนะครับมันก็จะไม่เห็นตัวมอเตอร์ จะเห็นแต่ลวดลงมาเส้น2เส้นคู่ลงมาแล้วก็ มีพู่ซ้ายขวาแค่นั้นนะครับก็ คร่าวๆก็คือผมคิดไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำทีละ step ไปนะครับ step แรกก็คือ ครอบอุด PVC 2 นิ้วนะครับแล้วก็ตัดท่อ PVC 2 นิ้วนะครับความหนาของเจ้าตัวท่อที่ตัดก็ใกล้เคียงกับความหนาของเจ้าตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทากาวนะครับทากาว PVC สวมลงไปให้พอดีนะครับ แล้วรอจนกาวแห้งนะครับรอจนกาวแห้งก็ เอาเจ้าตัวมอเตอร์เนี้ยใส่ไปนะครับ แล้วก็ mark นะครับ mark ที่หูเจาะนะครับ เพื่อยึดมอเตอร์ให้อยู่กับเจ้าตัวกรอบนี้ นะครับ แล้วก็เจาะ รู2รูนะครับ รูแรกก็เป็นรูสายไฟ รูที่2ก็เป็นรูเส้นอลูมิเนียมที่เราจะเอาไว้เกี่ยวเพื่อไว้แขวนนะครับ เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวขอเวลาไป ทำตามที่บอกแป๊บหนึ่งครับ หลังจากต่อจากคลิปแรกนะครับ ที่ว่า จะไปติดกาวนะครับ เจาะรูยึดน็อตนะครับ แล้วก็เจาะรูด้านหลังนะครับ ก็ ไปทำมาแล้วนะครับ ก็คือ รูสายไฟ1รูนะครับ แล้วก็รูใส่เจ้า แท่งอลูมิเนียมนี่เพื่อที่จะ ร้อยนะครับ แล้วก็เอาไปแขวนกับอะไรก็แล้วแต่ที่เราเอาจะเอาเจ้าตัว มอเตอร์ไล่แมงวันนี้ไปแขวนนะครับ ก็คือ รูนะครับ รูที่แขวนนะครับ ที่ใส่แท่งอลูมิเนียมตัวนี้ ผมไม่ได้เจาะตรงกลางนะครับ เยื้องมาด้านหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็เจ้ารูสายไฟเนี่ยผมก็ไม่ได้ตรงกลาง ผมก็เยื้องออกมานิดนึงนะครับ แต่ว่าสายไฟเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลเฉพาะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ จุดศูนย์กลางมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ มันเยื้องมาด้านหน้านิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลา นะครับมอเตอร์อยู่อย่างนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดเราไปเจาะตรงกลางปุ๊บไอ้ทางเนี้ยมันหนักนะครับ มันหนักปุ๊บมันก็จะเอียงมาทางนี้ เวลาเราใส่ลวดแล้วก็หมุนหมุนนะครับ มันก็จะแกว่ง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 ไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ จุดหมุนมาตรงกับตรงนี้ปุ๊บ ด้านหลังนะครับ มันก็จะหนักกว่านะครับ มันก็จะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คือ อยู่ระหว่างตรงกลางแล้วก็จุดหมุนมอเตอร์นะครับ มันก็จะเยื้องมานิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน เจ้าสายไฟนะครับ ก็เจาะรูนะครับ แล้วก็มัดสายไฟกันเวลาเรา ดึงนะครับ หรือกระตุกอะไรมันจะไม่หลุดนะครับ ก็ ส่วนเจ้าตัวเนี้ย แล้วถ้าเกิดเราไปซื้อตามร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ มันก็จะเป็นม้วนๆนะครับ ม้วนหนึ่งก็น่าจะสัก20 บาทนะครับ เป็นวงใหญ่ๆ ก็สักประมาณสัก 4-5 วงนะครับ ก็คือหักนะครับ หักไอ้นี่ไว้นิดนึงนะครับ หักให้มันตั้งฉากไว้นะครับ นะครับมาตั้งฉากปุ๊บนะครับ ไอ้เจ้าแท่งตัวนี้สมมุตินะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่จริงอาจจะต้องยาวกว่านี้นะครับ แล้วก็ไปตัดเอานะครับ เราก็ใส่เข้าไปในรูช่องนี้นะครับ นะครับ นี่ ใส่เข้าไปแล้ว ในช่องมันก็จะมีตัวขวางอยู่นะครับแล้วเราก็ นะครับดึงนะครับดึงสายไฟ ให้พอดี นะครับ แล้วก็เจ้าตัวมอเตอร์นะครับเราก็ยัดสายไฟ เข้าไปข้างใน ปั๊บนะครับ ดูไอ้นี่ให้ดีนะครับแท่งนะครับแล้วก็ดูแนว มาแกนจุดหมุนมอเตอร์ก็คือต้องอยู่ด้านนี้นะครับ ปั๊บ เราก็เอาน็อตใส่นะครับ เอาน็อตใส่2ตัวยึดอยู่ มันก็จะลักษณะนี้นะครับส่วนเจ้าตัวเนี้ย เดี๋ยวเราก็งอนะครับงอ แล้วก็เอาไปแขวนอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ที่เราจะเอาไปไล่แมลงวันนะครับเดี๋ยว ผม ประกอบมอเตอร์เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวเอาปลั๊กตัวผู้ใส่ที่สายไฟตัวนี้นะครับ แล้วก็ ไปหา เจ้าตัว ลวดนะครับลวดเพื่อร้อยเข้าไปในรูนะครับแล้วก็ใส่ผู้ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีครับผม หลังจากที่ประกอบนะครับประกอบปลั๊กนะครับแล้วก็เอาเจ้าเดี๋ยวผมชักปลั๊กก่อน ชักปลั๊กนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เจ้าตัวเก่าที่เรา ทำไว้นะครับสามารถเปลี่ยนให้มันยาวให้มันสั้นได้โดยการขัน ไขเจ้าน็อตที่ยึดนี่นะครับยึดมอเตอร์นะครับ น็อต2ตัวนะครับนี่น็อต2ตัวแค่นั้นจบส่วน นี่นะครับนี่ลวดนะครับลวดเส้นใหญ่หน่อยนะครับใส่ไปในรูแกนนะครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ล็อก นะครับล็อกลวดนะครับ ภาพซูม สมมุติเราไปแขวนนะครับ นี่ผมเอาเก้าอี้นั่ง2ตัวมาวางใกล้ๆกันแล้วก็เอา คานไม้เล็กๆนะครับวางไว้นะครับแล้วก็เอาไอ้นี่ไปเจ้าตัว มอเตอร์ไปแขวนนะครับ ส่วนลวดนะครับลวดนะครับสองข้าง ให้มันยาวเท่ากันนะครับ วัดขนาดลวดให้เท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ล็อกน็อตให้ดีและส่วนเราจะพับ ไอ้ การแกว่งไล่เป็นยังไงก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ก็เดี๋ยวผมจะลองเทสเปิดนะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊ก ก็จะได้ ลักษณะนี้นะครับ ส่วนเมื่อกี้ไอเนี่ยผมหาเชือกฟางไม่ได้ก็เป็นถุงพลาสติกมัดที่ปลายลวดนะครับ ถ้าเกิด เราคิดว่าเราทำดีแล้วแต่ว่า เจ้าตัวนี้ถ้ายังมีแกว่งอยู่ก็คือสามารถหมุนนะครับหมุนศูนย์กลางของการเกี่ยวให้วนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ บางทีสายไฟที่เราดึงน่ะมันหย่อนนะครับสายไฟมันแข็งกว่าการเกี่ยวไว้เฉยๆนั่นก็คือเรามาโดนสายไฟมันก็สามารถโยกให้มันเสียศูนย์ได้นะครับเราก็ อาจจะดึงสายไฟ ให้ตึงนิดนึงนะครับ พอนั้นมันก็จะนิ่ง นะครับ พอมันนิ่งปุ๊บ ถ้าเกิดเราคิดว่าตรงนี้นิ่งแล้วนะครับชุดบนนิ่งแล้วแต่ว่ามันยังแกว่งอยู่ตอนนี้องศาทั้งสองฝั่งนะครับบางทีมันอาจจะ มันไม่เท่ากันนะครับเราก็ค่อยๆดัดไปเรื่อยนะดัดไปจน เจ้าตัวที่ยึดมอเตอร์มันนิ่งนะครับนั่นก็คือใช้ได้นะครับ ลักษณะนี้ก็นิ่งพอใช้ได้แล้วนะครับก็คือ ความเร็วนะครับความเร็วผมว่า น่าจะกำลังดีนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เป็นแบบเจ้าตัวมอเตอร์ที่ว่าเป็น5โวลต์มันจะเร็วมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันช้ากว่านี้ มันก็เหมือนว่า ช่วงจังหวะที่ว่าถุงพลาสติกยังไม่มาแมงวันมันก็จะบินกลับเข้ามาใหม่นะครับกว่าถุงจะมามันก็ถึงจะบินออกไปแต่ถ้าเกิดลักษณะเนี้ย มันเหมือนมันระแวงนะครับมันระแวงนะครับมันเลยไม่กล้าเข้านะครับ ก็ ส่วนที่ผมบอกไว้ทีแรกนะครับอันเนี้ยมันผมเพิ่งทำ อาจจะเป็นเวอร์ชันแรกก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องให้อภิสาวลองเอาไปดูก่อนนะครับเพราะว่าที่ผมบอกในทีแรกก็คือเจ้ามอเตอร์นะครับมอเตอร์ที่อยู่ข้างในเนี้ย มันมีความร้อนของมันนะครับความร้อนเฉพาะของมันที่ว่าเปิดทั้งวันมันก็จะร้อนอยู่เท่าเดิมแต่ถ้าเกิดว่า เราจับมันเข้าไปอยู่ในกรอบนะครับความร้อนมันน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับความร้อนน่าจะเพิ่มขึ้น ก็เดี๋ยวผม ให้พี่สาวไปลองก่อนแล้วกันนะครับว่า หลังจากเปิดไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็ลองจับดูว่ามีความร้อนไหมแต่ไม่น่ามีความร้อนเพราะว่า เจ้าตัว PVC นี่หนามากนะครับแล้วก็ เหมือนว่าอุณหภูมิที่จะทำให้มันละลายได้น่าต้องสูงมาก ส่วนเจ้ามอเตอร์เนี่ยมือสามารถจับได้แค่รู้สึกว่าร้อนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าร้อนจนจับไม่ได้นะครับนั่นก็หมายถึงว่า มันอะไม่สามารถทำให้ PVC นี่ละลายแน่นอนนะครับ แต่ว่า เหมือนว่า จะยืดอายุการใช้งานของเจ้าตัวมอเตอร์นะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นเวอร์ชั่น 2 ผมจะต้อง บากนะครับ บากให้มันโล่งเฉพาะตรงที่เป็นแนวมอเตอร์นะครับ แล้วก็เว้นนะครับ เว้นที่เป็นรูน็อตสองข้างไว้นะครับ อาจจะผ่าด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะ ให้ความร้อนของมอเตอร์มาระบายออกนะครับ เพื่อที่จะ ใช้งานได้นานขึ้นนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ พี่สาวขายก็คือ จากประมาณสัก7โมงนะครับ7โมงถึงเที่ยงนะครับ ก็คือครึ่งวัน อุณหภูมิณตอนที่อยู่ในเจ้าตัวครอบอุดตัวนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่าเปิดไม่นาน ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงน่าจะได้อยู่นะครับ เพราะว่าที่เคยทดสอบเจ้าตัวมอเตอร์นะครับ เปิดตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็น มันก็ร้อนในพิกัดของมันแค่นั้นนะครับ ก็ยังไง ฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่พอมีความรู้ช่างก็ สามารถนะครับทำตามหรือเอาไปต่อยอดได้นะครับ